สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยค่ะ รายการที่สถานีโทรทัศน์ TNN สอง ร่วมกับมูลนิธิรักเมืองไทยนะคะ กับเรื่องราวดีๆที่เราอยากให้คนไทยทั้งประเทศได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนนะคะ ทุกๆต้นเดือนค่ะ กับโครงการอาสาตาจราจรนะคะ โครงการที่อยากให้คนไทยได้มีส่วนร่วมในการดูแลคนไทยด้วยกัน โดยเฉพาะทุกชีวิตปลอดภัยบนท้องถนนนะคะ แล้วก็ วิทยากรที่ให้เกียรติมาร่วมกับเราในรายการทุกๆต้นเดือนค่ะ คุณหมอแท้จริงศิริพานิชท่านเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณก้อยครับ
ก็ครึ่งปีแล้วค่ะคุณหมอ
ใช่
สองห้าหกเจ็ด นี่เราผ่านกันมาหกเดือน
โอ้โห เร็วมากนะครับ
ค่ะ
แป๊บแป๊บไปแล้วหกเดือน
หกเดือนแล้วสำหรับการที่เราลุกขึ้นมา
รณรงค์
รณรงค์ในการที่จะทำให้ทุกชีวิตปลอดภัย
ใช่ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมามีส่วนร่วมอย่างที่คุณก้อยว่า
นะคะ ค่ะ
คือผมคิดว่าอย่างนี้ฮะ เราไม่ค่อยสนใจ ว่า เวลาคนไปเสียชีวิตบนท้องถนนเนี่ย เราคิดว่าบางทีมันเหมือนกับมันเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องปกติ
อืม
จริงๆไม่ปกตินะ
เพราะว่าถ้าเราเปรียบเทียบที่คุณหมอเพิ่งบอกว่าตัวเลขสถิติของวันนี้มีผู้เสียชีวิตจากโควิด
อืม อ่าเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู ใช่
วันละ
สองคน
สองคนโดยเฉลี่ย
นะ
และวันนี้
แต่ นี่
นะคะเราเสียชีวิต
ออกมาแล้วครับ
จากอุบัติเหตุวันละ
สี่สิบ คน
สี่สิบ นะคะ
เนี่ยดูสิครับ ยอดสะสม หก เดือนเต็มๆนะคุณก้อย
ค่ะ
เกือบ เจ็ดพัน
ค่ะ
เกือบ เจ็ดพัน หกพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ชีวิต แต่ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย มันดีขึ้นมานิดเดียวอ่ะ
ค่ะ
จริงๆเขาอยากที่จะให้
ก็คือเสียเสียชีวิตน้อยลง แต่ว่าน้อยลงในอัตราส่วนที่น้อยมาก
มัน
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์เอง
โห ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
นะเขาอยากให้ลดปีหนึ่งเนี่ยนะครับ ประมาณห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
หลักพัน อืม
นะครับ เรายังทำไม่ได้ หลายปีติดต่อกันมาแล้ว นี่แผนนี้เป็นแผนที่ห้าแล้วนะครับแผนความปลอดภัย
อืม ถ้ามีการรายงานเหมือนรายงานโควิดเป็นประจำทุกวันนะคะ
เออ
แต่เป็นรายงานของอุบัติเหตุ ผู้เสียชีวิตบนท้องถนนวันนี้เสียไป อีกกี่คน
เท่าไหร่ เนี่ย
ค่ะ
ทำไมเราไม่มี แต่ดูสิครับ
ค่ะ
ในแต่ละวันเนี่ย สิบกว่า ยี่สิบ สามสิบ บาง บางวันขึ้นไปถึงหกสิบ
ค่ะ
เลยนะ
ค่ะ
คุณก้อย แต่เราไม่ค่อย ไม่รู้
ค่ะ
ถ้าใครไม่ดูรายการนี้ก็ไม่รู้นะครับ
อันนี้ก็ได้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 แต่สรุปมาให้เป็นรายเดือนนะคะ
ว่าเป็นยังไง
แต่จริงๆรายวันเนี่ย
ใช่
แต่อันนี้อาจจะเห็นว่า เออ
แต่เราทำทุกวัน
วันที่ สามสิบ มิถุนายนอาจจะตัวเลขที่เราทำสรุปมาวันนั้นอาจจะน้อย
อืม
แต่จริงๆแล้วค่าเฉลี่ยอยู่ที่
เฉลี่ย
สี่สิบคน
สี่สิบคนต่อวัน
ถือว่าเยอะมาก
แล้วเนี่ยมันเป็นชีวิตนะ
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่จำนวนรถที่พังไป หรือว่าจำนวนที่จะต้องไปผ่าตัด พวกนี้คือจำนวนที่เอาคืนไม่ได้แล้ว
ค่ะ คือมีทั้งเสียชีวิตด้วย แล้วก็ยังมีมากกว่านั้น คือเกิด
ที่ไปตายที่โรงพยาบาลนี่ยังไม่นับ
ค่ะ แล้วก็การพิการ
ใช่
หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุแล้ว
เขาประเมินการไว้นะครับว่าทุกๆคนตายหนึ่งคนเนี่ยจะมีคนพิการเกิดขึ้นนะสองถึงสามคน
อืม
อะเราเอาน้อยๆกันแล้วกัน เราประมาณเอาสองคน
ค่ะ ค่ะ
ปีหนึ่งเนี่ยตายประมาณ สองหมื่น สี่หมื่น คนน่ะที่
อืม
จะมีคนพิการ
ค่ะ
มองภาพก็คือเต็มสนามศุภชลาศัยนั่นแหละครับ
<chuckles> และ
ถ้าเกิดคนพิการหนึ่งปี
และ ปัญหาที่ตามมาก็คือปัญหาของสังคมในครอบครัว
ถูกต้อง
ถ้าเขาเป็นเสาหลักนะคะ
นั่นน่ะสิ
กับอีกอันหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการดูแลผู้พิการ
นี่แหละครับ
นะคะ รัฐเองก็จะต้องเข้ามายื่นมือเข้ามาช่วย
มันเป็นปัญหาที่เรามองไม่เห็นนะ
ค่ะ
หรือไม่ไม่อยากมองก็ไม่ทราบ
อืม
นะครับว่าเฮ้ยนะคุณก้อยคิดว่าอะไรเนี่ยในชีวิตคุณก้อยเนี่ยสำคัญที่สุดเลย
อืม
ต้องรักษาไว้อย่างดีชีวิตใช่ไหมครับ
ค่ะ
เนี่ยแต่เราปล่อยให้ในทุกๆวันเนี่ยนะคนออกจากบ้านนะครับไปทำงานหรือว่าไปท่องเที่ยวไปซื้อของซื้อของเนี่ยสี่สิบคนลองมองภาพ
อืม
ไม่ได้กลับบ้านอ่ะ
แล้วส่วนใหญ่อะก็เป็นสถิติที่ยึดมั่นมาตลอดเลยนะคะ คือยึดเลยนะ ยึดพื้นที่คือมอเตอร์ไซค์
หนึ่งนะครับมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
สองเป็นคนที่อยู่ในวัยทำงาน
อืม
รองลงมาคือคนที่เป็นวัยรุ่นวัยเด็ก
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้แย่กว่านั้นอีกคืออะไรรู้ไหมเด็กเกิดน้อย
อือฮึ
นะแล้วพอผ่านจากวัยทำงานไปเป็นผู้สูงอายุแล้วตอนนี้อายุยืน
ก็ต้องมาช่วยเลี้ยงดูครอบครัว
นั่นน่ะสิ
ต้องทำงาน อายุยืนเพราะว่าต้องอยู่ให้ได้อะค่ะ
แต่ว่าลองดูเนี่ยพอมาเป็นช่วงที่ทำงานนะครับว่าตายเยอะ
ค่ะ อืม
แล้วตายปุ๊บตายปั๊บเลยนะ
ค่ะ
ตายแบบไม่ได้ทำให้เกิดผลอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะประโยชน์หรือเศรษฐกิจอะไรขึ้นมาเลยอ่ะมันเป็นการสูญเสียที่มีเขาตีค่าไว้นะครับว่าถ้าคิดเป็นตัวเงินนะจริงๆคิดไม่ได้
ค่ะ อืม
นะคิดไม่ได้
มีอันหนึ่งที่ ที่ เอ่อ มีโอกาสได้เดินทางไปไต้หวัน แล้วก็ไปอยู่ยาวนะคะคุณหมอ
อ่า
ก็เคยแชร์มาในรายการนี้แล้ว แต่อยากจะแชร์เพิ่มว่าเริ่มสังเกต
อือหือ
ทางเท้าเขาไม่ได้ทาสีแดงแบบบ้านเรานะคะ
เขาทาสีอะไรฮะ
สีขาวปกตินี่แหละ แต่ว่าตัวที่ทาเนี่ยมันก็จะมีตัว
อ๋อ
เอ่อ วัสดุที่ทำให้มีสีสะ สะท้อนแสงที่เป็นกากเพชรขึ้นมาเพิ่มเติมด้วยนะคะ
อืม โอ้ อ่า
แต่อันที่เราเห็นคือจุดที่รถจอดกับจุดที่ถนนข้ามเนี่ย
ครับ
ไม่ต่ำกว่า ห้า เมตรค่ะ
จุดที่รถจอด
รถจะต้องจอดแนวนี้ ส่วน เอ่อ ทางข้ามเนี่ย ก็คือไม่ใช่ว่ารถจอดแล้วเป็นเส้นขาวทางข้ามเลยนะคะ
โอ้ ห้าเมตรเหรอ
จุดของ ห้า ห้าเมตร
โอ้โฮ
อันนี้เป็น เป็นสังเกตเกือบทุกถนนเลยค่ะ
แปลว่ารถต้องจอดก่อน
รถเนี่ยจะ
ห้า เมตร กว่าจะถึงม้าลาย
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่บ้านเรานี่จอดชิดม้าลาย
จอดชิดม้าลายเลยถึงจะไม่ไม่เหยียบ
มันถึงหยุดไม่ทันไง ไม่ใช่ มันถึงหยุดไม่ทัน
ใช่ อา อันนี้จุดจอดเลยนะคะ
อืม
เราเห็นแล้วก็แบบ เอ๊ะ สังเกตหลายรอบว่ามันจะมีตีเส้นสีขาวอีกเส้นหนึ่ง
อา
นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นถนนที่เป็นถนนใหญ่หน่อยเนี่ย เขาก็จะมีทางม้าลายเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะมีทางจักรยาน
อืม
แล้วทางจักรยานถึงจะเป็นทางคน ก็เท่ากับ
อา
เอ๊ย เอ่อ โทษค่ะ จากทางม้าลายเป็นทางจักรยาน แล้วก็เป็นทางรถ
อืม อา
ฉะนั้นรถเนี่ยจะจอดไกลที่สุด
อ๋อ
แล้วสเต็ปมาก็คือมอ มอเตอร์ไซค์แล้วก็ถึงจะเป็นถนน
ครับ อา
ให้คนข้าม และ
พูดถึงมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
คุณก้อยสังเกตไหมครับว่า มอเตอร์ไซค์ที่ไต้ อันนี้เขาพูดกันนะผมไม่เคยไป
ไม่มีควัน ไม่มีควันนะ
แล้ว สอง หมวกกันน็อกเป็นไงครับใส่ทุกคนไหม?
ก็ต้องใส่ทุกคนค่ะ ใส่ทุกคน
ไม่ แทบ แทบจะไม่มีคือมองไม่เห็นคนไม่ใส่อะ
ค่ะ อืม
อันนี้เขาเล่าให้ผมฟังนะ ผมไม่เคยไปไต้หวัน แต่จริงอย่างนั้นไหม? จริง
จริง
<chuckles>
แล้วก็เขาขับรถไม่ได้ว่าไม่เร็วนะคะ เร็ว แต่พอถึงทางร่วมทางแยกเขาชะลอ
อ๋อ
เขาชะลอแล้วก็คนเป็นเจ้าของถนนค่ะ
อืม
คนข้ามถนนเป็นเจ้าของถนน รถนี่จะต้องหยุดทุกคัน
อืม
นะคะ
มันเป็นสิทธิ์ของคนเดินข้ามถนน
เหมือนเป็นกฎหมายที่เขา เขาเคารพกฎหมายเอามาก ๆ เลย
ผมเชื่อว่าคุณก้อย
ฉะนั้นไป ไปมาตอนนี้เฉลี่ยไปเดือนละครั้งก็ประมาณสัก
โอ้โฮ
สิบถึงสิบห้า วันไม่เกินนะคะ
อืม
ไปช่วยลูกชาย
เคย
ค่ะ
เคยเจออุบัติเหตุบนท้องถนนบ้างไหมไปมาบ่อย
ไม่เคย
ๆ หลายครั้ง
ไม่เคยไปมาประมาณตอนนี้เฉลี่ยประมาณ หก เดือนเนี่ยที่ผ่านมาเจอหนเดียว
อา อือฮึ
อ่า เป็นรถเก๋งเฉี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ เจอหนเดียวจริงๆ
ซึ่ง อืม
หนเดียวจริง
ซึ่งก็ไม่ได้
ๆ
มีผู้เสียชีวิตอะไรใช่ไหม?
ไม่แรงค่ะไม่แรงก็นิดเดียวค่ะเป็นการเฉี่ยวแบบแทบจะเป็นแผลเล็กน้อย
นิดเดียว อา แต่กลับมาเมืองไทยปุ๊บเนี่ย แทบจะเจอเกือบทุก
<chuckles>
วัน <chuckles>
ออก
อา
สตาร์ตออกจากสนามบินก็เจอแล้ว
เจอ <chuckles> เนี่ย
ค่ะ
เห็นไหม
แต่อันเนี้ยที่ ที่ ที่เรียนคุณหมอคือจุดของเส้น
อืม
ม้าลายกับจุดจอดรถห่างกันมาก
ห่างกันมากเนี่ย
ค่ะฉะนั้นมันจะมีจุดให้รถเบรก
ทำความปลอดภัย อา
ถ้าเบรกไม่ทันก็ยังมีอีกระยะที่เขาสามารถ
โอ้โฮตั้งห้าเมตรนะ
ใช่ค่ะ ไกลเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นพอคนที่ขับรถมาถึงเนี่ย อย่างน้อย ๆ เขาต้องชะลอแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับ เนี่ยแล้วถ้าเกิดเห็นคนข้าม
ใช่ค่ะ
มันหยุดทันน่ะ ห้า เมตรอะ
อืม
แล้วผมเชื่อว่าความเร็วในเมืองเขาก็ไม่ได้เร็วเหมือน
ค่ะ
ขับ
ฉะนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าพอ เอ่อ เสาไฟแดงอยู่ตรงนั้น หยุดตรงนั้นไม่ใช่ค่ะ
อืม อืม
ต้องถอยไปไกลกว่านั้นอีก
เออ แปลก ไม่
ซึ่งถ้าเรา เราตีเส้นแบบนั้นได้อาจจะมีการช่วย
ใช่
ในเรื่องของ
แต่ว่า เรามีเส้นเนี่ย คนจะหยุดหรือเปล่า ขนาดเห็นม้าลายสีแดงนะ
อืม ค่ะ
มีไฟ
ค่ะ
ไฟ แดง ไฟเขียวเนี่ย ยังไม่หยุดเลย
อืม
แล้วเราก็เห็นในคลิปที่เราเอามา
ค่ะ ก็เดี๋ยวคงต้องดูคลิปของวันนี้นะคะว่า
ให้ดูกัน ใช่ โอ้ วันนี้คลิปดี ๆ ทั้งนั้นเลยคุณก้อย
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกัน
ว่ารางวัลที่ หนึ่งเป็นอะไรค่ะ
นะครับ มาดูครับ เนี่ยครับ
อันนี้รางวัลที่ หนึ่ง ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับเนี่ยฮะ
ค่ะ
จะสังเกตดูเห็นไหมมีรถคันหนึ่งเห็นไหมขับมาด้วยความเร็ว
ค่ะ
แล้วพยายามจะแซง
อืม
แต่มันไปไม่ได้อะคุณก้อยดูสิ
รถคันนี้
รถในข้างหน้าเนี่ยแล้วก็แทรกเข้าไปฮะพอแทรกเข้าไปเนี่ยจังหวะจังหวะมันพลิกฮะพลิกแล้วหล่นลงไปข้างล่างเลย
พอแทรกเสร็จตก ค่ะ
นะครับโชคดีมากๆที่ยังไม่เสียชีวิต
อืม
แต่ว่ามันแก้ตัวไม่ได้ฮะว่าเฮ้ยผมไม่ได้ขับเร็ว
อืม อืม
ผมไม่ได้แทรกไม่ได้อะไรเนี่ยกล้องเนี่ยนะมันจะชี้เลยว่าเป็นหลักฐานอย่างดีที่สุดเนี่ยฮะมามาเร็วมากแล้วก็ดูสิครับถ้าเป็นคนปกติเขาจะไม่เข้าไปฮะ
เป็นหลักฐานนะคะ อืม
มันมันมันเห็นช่องอยู่นิดเดียวนะพอเข้าไปมันก็เนี่ยแหละครับ
จะบอกว่ามือใหม่หัดขับก็ไม่ใช่แต่มา
ไม่ใช่ฮะเร็วมากครับความเร็วอันเนี้ยความเร็วแล้วก็การตัดสินใจที่ไม่ดี
แล้วรถอีกคันเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเบียดไป แล้วก็ทำให้ตกลงไป
เปล่าฮะ เขาอยู่ในเลนของเขานะแต่ว่ามันแคบฮะมันสามคันพอดีพอดีเห็นไหมเนี่ย
ที่ถนน <coughs> ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแล้วหล่นลงไปข้างล่างโอ้อันนี้เป็น
คือหนึ่งเจ็บตัวนะคะดีโชคดีที่
ครับ
ช ยังไม่เสียชีวิตแต่ก็แน่นอนคุณ
ใช่ โอ้โห
ร่างกายก็ต้องไปตรวจ
นี่ต้องชดใช้อีกสองคันนี้ตั้งเท่าไหร่นะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยแล้วรถของตัวเองก็ต้องมาซ่อมด้วย
ค่ะ
นะแก้ตัวไม่ได้เลยครับอย่างนี้ว่าไม่ได้ขับเร็วนะไม่อะไรอ่ะถ้าเทียบดู
ค่ะ
นะครับอ่าได้ได้รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง ไปนะคะ
อ่ะ ได้สองหมื่นบาทเลยนะอันนี้นะครับ
ค่ะ แค่มีกล้องที่เป็นหลักฐานให้นะคะ
เนี่ยมีก็ อ่า อ่า
ก็เท่ากับคุณได้ทำความดี แล้วก็ได้รางวัล
ใช่
เอ่อ ตอบแทนคำขอบคุณที่ได้เป็น
ครับ
อาสาตาจราจรให้กับเรานะคะ ค่ะ
เดี๋ยวมาดูรางวัลที่สองนะครับอันนี้เป็นรางวัลที่หนึ่งนะอ่ะ
อ๋อ อันนี้ที่ว่า เอ่อ ได้มีการแก้ไขแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
คืออยู่ดี ๆ ขับมาแล้วมืดมาก
อ่าเนี่ยลองสังเกตถ้าท่านขับรถมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วท่านมาเลนอย่างเงี้ย <laughs> แล้วอยู่ดีๆอ่าอุ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
แล้วก็เจอเกาะ มัน มันเกาะมันมาใหญ่มากเลย
มันอยู่ตรงข้างหน้าพอดีเลย
มันอยู่แล้วตีเส้นถนนน่ะตีเส้นถนนนี่จะเห็นอยู่ว่าเราก็วิ่งอยู่บนถนนนะคะ
ฮะ ใช่ ถูกต้อง
เออ
นะเนี่ยแล้วเราก็เกิดอุบัติเหตุนะ
ค่ะ
เคสนี้นะครับเราเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยอันนี้รู้สึกจะเป็นที่จันทบุรี
ค่ะ
เราส่งคลิปนี้ไปให้กับกรมทางหลวง
ค่ะ
อีกวันรุ่งขึ้นเข้ามาทำเลยครับ
อืม
เพราะมันอันตรายจริงนะเนี่ยเนี่ยดูสิครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม
ถึงถึงแม้จะขับกลางวันนะ เห็นก็ยังแปลก
ใช่
ๆ อยู่เพราะว่า
เนี่ยฮะ อ่า
เกาะมันมาอยู่ในเส้นที่ยังตีเส้นอยู่เลยอะค่ะ
ใช่คือคันนี้เขาจะตรงไป
นะคะ ค่ะ
นะแต่เหมือนกับว่ามันบังคับให้เลี้ยวขวาแล้วไม่มี
อืม
ทรายไม่มีอะไรบอกเลยว่าตรงนี้ต้อง
ค่ะ
บังคับเลี้ยวขวาอะไรนะชนเลยครับเนี่ยอันตรายมากๆนี่เป็นเนี่ยนานๆจะเห็นอะไรเขาเรียกว่าเหตุจากถนน
ค่ะ
นะครับส่วนใหญ่เราจะเห็นพฤติกรรมคน
ก็มีความเป็นไปได้ว่าคนออกแบบถนนเนี่ยนะคะกับคนก่อสร้างเนี่ยนะคะ
ครับ เนี่ยดูสิครับ
<chuckles> ตีเส้นน่าจะผิดทางนะคะเพราะว่าถ้ามากลางคืนนี่มองไปเราก็ยังเห็นเป็นเส้นตรงอยู่
ใช่ โอ้โห แล้วยังนึกว่าไปตรงได้
อืมใช่ค่ะ
นะ
อันนี้ก็ได้รางวัลที่สองไปนะคะ
รางวัลที่สองหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูรางวัลที่สามกันนะครับอันอันนี้ยังเป็นอันที่สองอยู่ เดี๋ยวดูรางวัลที่สามนะครับ มาดูนะครับอันนี้คลิปที่สามเนี่ยแข่งกันมาครับรถกระบะสามคันแข่งกันมา แล้วก็ออกขวามานะครับ เอาเอารถตัวเองเนี่ยไม่อยู่ก็เลยไปชนอีกคันหนึ่ง
อืม
เนี่ยกล้องหน้ารถมันก็บอกหมดเลย
หลายคันมากนะคะเดี๋ยวต้องดูอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็
นะครับ หลายคันนะอันเนี้ย เนี่ย สังเกตนะครับมีรถกระบะสามคันนะครับคลิปนี้ เขาแข่งกันมานะครับ วันนี้เกิดอะไรขึ้นอ่าเนี่ยครับดูนะครับ คันนี้ขับมาปกติแล้วรถกระบะคันแรกคันที่สองและคันที่สามเห็นไหม
ค่ะ
คันที่สองเนี่ย นะออกขวามาเพื่อจะแซงคันหน้า
มีอันหนึ่งเนี่ย ถ้าคุณหมอสังเกตดีๆ คันสีแดงนะคะ
ครับ
ข้ามเกาะไปฝั่งนู้นและจังหวะดีมากๆที่มีรถแต่ยังไม่ถึงที่จะสวนมาไม่นั้นคันนั้นจะโดนชน
ที่ไม่มีรถสวนมา ใช่ ใช่ โอ้โห
สวนอีกคนละฝั่งเลยค่ะ
อาจอาจจะเสียชีวิตได้เลย
อาจจะต้องขอ ขออีกเทคหนึ่งเห็นไหมคะเนี่ย
ครับ
คันแดงเนี่ยนะคะ
อ่า
ขับมาตรง
อ่า
แล้วก็คันขาวเนี่ยมาปาดคันดำนะคะ
อ่า
พอปาดคันดำเสร็จเนี่ยไปกระแทกคันแดง
อ่า
คันแดงหมุนนะคะเห็นไหมคะ
ใช่ ข้ามไปฝั่งนู้น
อ่า แล้วก็จังหวะตรงนู้นฝั่งนั้นว่างพอดี
ยังโล่งพอดี
ถ้าฝั่งนู้นไม่ว่างอะค่ะ ถามว่าคันแดงเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
นะคะ อาจจะถึงขั้นสูญเสียชีวิตได้ เพราะว่าคันที่สวนมาเป็นรถใหญ่
ใช่
ค่ะ
แล้วเนี่ยก็เห็นชัดเจนเนี่ยแข่งขับกัน
ค่ะ เนี่ยนะคะ
ขับแข่งกันมา
คันนี้เป็นเอ่อเป็น
เนี่ยหนึ่งเห็นไหมสอง
ตาจราจร
นะสามอ่า
นะคะ แล้วคันขาวไปกระแทกโดนคันแดง
อ่าคันแดง
แล้วคันแดงก็หมุนข้ามเกาะไปเลย
อ่า
ค่ะ
เนี่ยแค่ไปสะกิดท้ายนิดเดียวเนี่ยนะแล้วคันหน้าวิ่งอยู่เนี่ย
ค่ะ ซึ่งคันแดงก็คงงงว่า เอ๊ะขับมาดีๆ
งง ใช่
ไปเจอด้วย
ครับอันนี้ได้รางวัลที่สาม
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ได้รางวัลที่สาม
อันนี้ก็เรียกว่าเก็บสแปร์ <chuckles> หลาย หลายคันมาก
เนี่ยเนี่ยแข่งกันมาสามคันเนี่ยส่งให้ คือเรียกว่าอะไรไปแก้ตัวไม่ได้เลยตำรวจ
ค่ะ
ดำเนินคดีเนี่ยขับรถแข่งรถกันในทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ และคันนี้ก็รู้สึกจะต้องจอดเพราะโดนด้วย โดนกระแทกด้วยนะคะ
นี่คันนี้ก็แข่งเขาเข้ามาด้วยนะ
อืม
เนี่ย
ค่ะ
อาจจะรู้จักกันหรือไม่รู้จักกันไม่ทราบอันนี้ดูจักรยานยนต์นะ
มอเตอร์ไซค์
นี่ นี่
อันนี้เจ็บนะ
เนี่ย
เจ็บนะคะ
เจ็บ
ค่ะ
เนี่ยเขาเขาออกมาครับ
อันนี้เขาก็ใส่หมวกนะคะแต่เขาออกซ้ายแล้วไม่ทันดู
อ่า ใช่
ว่ามีรถจอดข้างทางหรือรถติดอยู่
เร็ว อ่า ใช่ รถจอด
แต่รู้สึกจะจอดข้างทาง
น่าจะเป็นพวกทำทางอะไรพวกนี้
ค่ะ
แต่เนี่ยฮะเห็นไหมออกมาไม่ดู
เขาเขาก็มีวางกรวย
นะครับ
แต่ว่ามัน
ใช่
คันนี้ออกปึ๊ด เป็นมุมอับพอดีนะคะคุณหมอ
ใช่ คือพูดง่ายๆว่าออกแล้วไม่ไม่ชะลอ นะครับจริงๆต้องชะลอนิดนึงนะดูว่าข้างหน้าเนี่ยมันปลอดภัยหรือเปล่า
อืม อืม
นะครับเนี่ย พอไม่ปลอดภัยแล้วก็
กระแทก เต็มๆ
มันหยุดไม่ทันนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ได้ รางวัลชมเชยไป
รางวัลชมเชย ค่ะ
นะครับ มาดูมาดูอันนี้นะครับอันนี้อันนี้อันตรายมันทุกหนักนะฮะเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ
ดูนะครับ นี่
โหลด
ยาง
ระเบิด
ยางระเบิด
ค่ะ
นะครับแล้วทำให้คนรถที่มีกล้องในโชคไม่ดีไปด้วยโดนยางนี่มันกระแทก
อา
ใช่ไหมแต่รถคันนั้นนะผมก็สังเกตนะ
ค่ะ
หนึ่งเป็นรถกระบะที่บรรทุกเยอะมาก
เกินอัตรา
เกินอัตรา
ค่ะ
นะครับแล้ว
แล้วก็อาจจะไม่ได้เช็กระบบ
ใช่เอาไม่อยู่ฮะยางเอาไม่อยู่
ยาง ล้อลมนะคะ ค่ะ
พูดง่ายๆนะอาจจะ ยางหมดสภาพไปแล้วหรืออะไรเนี่ยแล้วเห็นชัดเจนเลยครับเนี่ย
อืม ค่ะ
ยางหลุดออกมาเลย
ก็ก็ยังดีว่ารถไม่หมุนจนขนาดแบบบางทีเราจะเจอ
ใช่
ถ้าบรรทุกขนาดนี้มันจะล้มเลยนะคะ
หรือหรือไปชนคันอื่นต่ออะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ยางกระเด็นมาโดนคันนี้ก็ ก็อาจจะมี
<laughs>
ส ความเสียหายเกิดขึ้น
ก็ ก็ก็ ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ว่าไม่ใช่ยางของรถตัวเองเพราะมันเห็นชัดเจน
ค่ะ เห็นชัดเจนแล้วก็ลอยมามีภาพบันทึกไว้นะคะ
ใช่ นี่ นี่ ชัดเจนอ่ะดูดูกรณีนี้นะครับอันนี้อันนี้ก็ได้รับเก๋งเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเลน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาจะเปลี่ยนเลนพยายามที่จะเปลี่ยนเลน นะครับแล้วก็มาใกล้รถบรรทุก นะครับมันเป็นมุมอับที่คนขับรถบรรทุกเนี่ยมองไม่เห็น
ไม่เห็น ค่ะ
นะเขาก็ติ๊กไฟนะครับแล้วก็พยายามที่จะ เข้าขวานะครับเนี่ย นะ ดูนะครับ พยายามที่จะเข้าขวาเนี่ยแต่มาอยู่มุมเนี่ยแหละครับนะที่ เป็นด้านซ้ายของคนขับรถ
ค่ะ
บรรทุกตรงนี้จะเป็นมุมอับที่กระจกมองหลังพอดี เลยไป
อืม
เพราะฉะนั้นพอเขาเข้า เลี้ยวเลี้ยวขวาเข้าเนี่ยนะเพื่อจะเปลี่ยนเลนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะคนขับรถบรรทุกเนี่ยมองไม่เห็นนะ
ค่ะ
มองไม่เห็นเพราะนั้นก็ชนเลย
อืม
นะชนเลยเนี่ยนะครับพอได้จังหวะปุ๊บ นะอ่าก็เลี้ยวเข้าปุ๊บเห็นไหมอ่าเนี่ยเนี่ยมุมอับเห็นไหมรถบรรทุกมองไม่เห็นนะเนี่ยชนเลย
เข้า ค่ะ
ชนเลยเห็นไหมเนี่ยชนเลย
แต่มันเป็น เอ่อ มุมที่แคบมากนะคะในการที่เขาจะพยายามแซงคันใหญ่นี้ให้ได้เนี่ย
นี่นะครับ ถูกถูกเนี่ยฮะเห็นไหมฮะชนเลย
อ๋อ
นี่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 
โอเคเลย
เนี่ยมันอยู่ที่มุมอับอยู่ใต้กระจกมองหลัง
ใช่
ของรถคันนั้นพอดี
และรถเตี้ยกว่าเขาไงคะ
นะครับ รถเตี้ยกว่า
จริง ๆ รถใหญ่เนี่ยนะคะคุณหมอ ปกตินี่จะไม่ค่อยเข้าใกล้ อยากไปไปก่อนเลย
<laughs> เนี่ย ท่านท่าน
ค่ะ
ท่านผู้ที่ขับรถอยู่ต้องระมัดระวังมากๆนะครับ
ค่ะ
รถใหญ่อย่างเงี้ยนะแล้วท่านไปตัดหน้าเขาอย่างเงี้ยเขามองไม่เห็นท่าน
ค่ะ ใช่
นะแล้วจะบอกว่าเอ๊ะผมก็ติดไฟเลี้ยวแล้วนะก็มาช้าๆ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นเป็นมุมอับจริงๆครับของรถบรรทุกอันนี้อันนี้เป็นอุทาหรณ์เลยนะครับอันนี้มอเตอร์ไซค์นะครับสองคันชนกันเอง
ค่ะ เกี่ยวกันนะคะ
สังเกตเกี่ยวกันเกี่ยวกันนะครับนู้นนะครับเนี่ยเนี่ยมาเร็วนะเห็นไหมแล้วก็ไปเกี่ยวกับคันข้างอีกคันหนึ่งที่เนี่ยครับเขาก็เลี้ยวออกมานะเนี่ยแล้วก็เกี่ยวกันเนี่ยครับเนี่ยเกิดอุบัติเหตุดีนะไม่โดนคันนี้ชนซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ เกี่ยวแล้วล้ม อืมแต่ก็มากันไม่เร็วนะคะถ้าพูดถึง
ใช่
แต่เพียงแต่ว่าการที่เปลี่ยนเลน แล้วก็ยังไม่ได้ทันมอง ส ให้ ให้แน่ใจก่อน เงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย
เนี่ยคุณก้อยการแทรกเข้าไปอย่างนี้เนี่ยมันอันตรายจริงๆนะนะครับผมผมเองเวลาเราขับรถเนี่ยเรายังเสียวแทนเขาเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ
ใช่
โดยเฉพาะที่เราเห็นกันภาพมาเมื่อกี้ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ อันนี้ก็มอเตอร์ไซค์อีกเนี่ย
ลักษณะอย่างนี้คงไม่เห็นในไต้หวันนะคุณก้อย
ไม่ค่อยมี คือไต้หวันนี่อาจจะเป็นเพราะว่ารถ
เขาแยกไหมฮะ
เอ่อ รถสาธารณะเขาค่อนข้างเยอะนะคะ
อืม
รถเมล์เขาเนี่ย แล้วเป็นรถเมล์อัจฉริยะ
อืม
นะคะ การขึ้นรถเมล์ก็จะ เอ่อ ทุกอย่างมีระเบียบ รมีระบบแล้วก็ถ้ารถไม่มีที่นั่งคนขับก็จะไม่ให้ขึ้นนะคะ
อืม อ่ะ อันนี้อันนี้ดูนะอันนี้กล้องหลัง
ค่ะ
ชนเลย
อา กระชนกระจาย
นี่ กระจายเลย
ค่ะ
เนี่ยแสดงว่าอะไรครับอืมหลับในเปล่าทำไมไม่ได้ดูหรือว่าก้มไปดูโทรศัพท์
ก็เป็นไปได้บางทีบางคน
หรือว่าใช้โทรศัพท์หา
มีสายโทรศัพท์เข้ามา หรือว่า
ได้
เฮ้ยส่งเอ่อ
เนี่ยแหละครับ
เมสเซจไปหาคนใกล้ตัวหน่อยก็ไม่ทันได้มอง
อ่า แล้วคันนี้เนี่ยนะครับมีกล้องหลัง
ค่ะ แล้วมีกล้องหน้าด้วย
อ่ามีกล้องสองสองทั้งหน้าทั้งหลังเพราะฉะนั้นปฏิเสธไม่ได้เลยบอกว่าไม่ได้ชนไม่ได้อะไรนะครับเนี่ยมันบันทึกเลยแล้วก็ไม่ได้วิ่งเร็วอะไรนะครับ
ค่ะ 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 อืม
ช้าๆนะเนี่ยแล้วก็วิ่งเข้ามาแล้วก็
แต่ดูเขากำลังคร่อมเลนอยู่ด้วยนะคะเหมือนจะจะ
อ่า ครับนะ
จะแซง แต่แซงไม่พ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
แยกแสงอ่า
ก็ชนเต็มๆ
นี่แหละครับ
เสียหายทั้งคู่ค่ะ
เสียหายทั้งคู่
ก็อันนี้ก็เป็นเหมือนตัวอย่างที่เราพยายามทำ
อ่ะ อันนี้ดูขวามือนะครับนั่น
ค่ะ
มามาถึงทางแยกทางร่วมเนี่ยต้องชะลอนะ
ชน ค่ะ ค่ะ
ต้องชะลอนะว่าทางเนี้ยนะครับเนี่ยรถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมอเตอร์ไซค์เนี่ย
จริง ๆ ดูแล้วเหมือนชะลอแล้วนะคะ แล้วก็มีรถเก๋ง <chuckles> รถเก๋งคันนั้นน่ะ
อ่า
ออกก่อนหน้ามอเตอร์ไซค์ด้วย แต่ว่าความที่มอเตอร์ไซค์ไป ไปเกี่ยวเขาเข้าไงคะ
มอเตอร์ไซค์ขวาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เนี่ยเขาหยุดให้หมดแล้วนะฮะ
ค่ะ
เห็นไหมมอเตอร์ไซค์นี่ก็หยุดนี่แต่คันที่มาขวามือไม่ยอมหยุด
มาเร็ว
มาเร็ว
ค่ะ ทั้ง ๆที่เห็นอยู่ในเลนกลางตรงนั้นก็จะมีรู้สึก
มาเร็ว ใช่ ครับ
กล้องอยู่ อันนี้ก็
คลิปนี้
ไปเบียดกันในซอยค่ะ
อ่านี่ก็ในซอยมอเตอร์ไซค์อีกเหมือนกัน
นะคะปื๊ด เหมือน เหมือนมอเตอร์ไซค์จะ จะ ล เสียหลักมากกว่านะคะ
อ่า
ไม่ได้ชนกัน
คืออย่างเงี้ยอ่าซอยเนี่ยมันแคบ
ค่ะ
แล้วข้างทางเป็นร่องน้ำ
ค่ะ
เห็นไหมพอมอเตอร์ไซค์แซงขึ้นมาเนี่ยตกเข้าไปในร่องน้ำเห็นไหม
ค่ะ
ล้อ
ค่ะ
คุมไม่ได้
อืม เจ็บ
มันก็ล้มเลย
เจ็บเลยเนี่ยค่ะนะคะ
เจ็บฮะเจ็บครับ
ค่ะ ก็เป็นภาพ
นี่แหละครับ
ของการ โครงการอาสาตาจราจรนะคะ ที่เรานำมา ก็ให้คุณหมอทิ้งท้ายเหมือนทุกๆ
ครับ
ครั้งอะค่ะ ที่เราอยากเห็นทุก ช ชีวิตปลอดภัย
คือการขับรถเนี่ยนะครับเราต้องรับผิดชอบมันจะไม่ใช่เฉพาะตัวเราเองต้องรับผิดชอบสำหรับคนอื่นด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ขับรถคนเดียว
ค่ะ อืม
ในถนนเนี่ยมีคนขับรถอีกเยอะแยะเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราไม่รับผิดชอบคนเดียวอย่างที่คลิปที่เห็นเนี่ยนะมันก่อให้เกิดความสูญเสียบางครั้งถึงชีวิตของคนอื่นเพราะฉะนั้นขับรถต้องรับผิดชอบครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ก็คุณหมอแท้จริง ศิริพานิชนะคะ ท่านเน้นย้ำทุกๆ ครั้งนะคะว่าการใช้รถใช้ถนนเพื่อให้ทุกชีวิตปลอดภัยเนี่ย สิ่งที่ทุกๆคนต้องยึดมั่นนั่นคือความรับผิดชอบต่อตัวเราเอง ต่อสังคม แล้วก็ต่อทุกคนนะคะ ที่จะช่วยกันทำให้ทุกชีวิตมีความสุขและความปลอดภัยกลับถึงบ้าน ก็เจอกับคนที่เรารักทุกๆครั้งด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
คุณหมอแท้จริงศิริพานิช และดิฉัน ดร.ฐานิยา พงศิริ และคุณหมอแท้จริงศิริพานิชลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ